โอเคครับวันนี้ผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวสกินใหม่ ที่มันก็ออกมานานแล้วครับผมเพิ่งได้ นี่ครับ นี่จะเก็บไม่ครบ อย่างละห้ามีดาบบอกดาบ เขาแว่นตาหูฟัง ถ้าเก็บครบแล้วเราจะได้สกิน อ่าอุลตร้าแมน เซเว่นของนี่ครับ Florentino skin ฟรีที่โคตรสวย โคตรเท่ นี่ครับ โอ้ นะครับสวยจ้า นี่ครับก็เก็บอันนี้ ให้ครบ นี่เข้านั้นโคตรนานเลย เก็บอันนี้ให้ครบทั้งหนึ่งสามสี่ห้าห้าอันแล้วก็เก็บอันนี้ ครบก็จะได้นะครับนี่มีมีกรอบ นะครับถ้าถ้าเก็บครบก็ได้ได้กรอบนี้ด้วย นี่ครับกรอบเซเว่น อย่างเท่แต่ผมใช้กรอบนี้ครับเท่ดี หากผมจะไปรีวิว skill แต่ละ skill ของ skin ฟอร์เรนนะครับ ดูครับว่ามันจะสวยขนาดไหน อาจจะมีคนรีวิวไปเยอะแล้วครับตอนนี้ผมเพิ่งได้มารีวิวเพราะเพิ่งเก็บครบ กว่าผมจะเก็บได้ก็นาน กว่าจะหาแลกโค้ด ผมแนะนำนะครับหา เข้ามาในไอดีเก่าแล้วกดคำว่าอุลตร้าแมน มันจะมีคำว่าเซเว่น กดเข้าไปมันจะมีกล่อง นะครับมันจะได้รับ ชิ้นส่วนอะไรมาไม่รู้ เข้าได้แต่รหัส ที่เราไม่ได้เล่นนานๆครับ รหัสใหม่ไม่ไม่มีครับ ลองดูละ เข้านานเกินบางที บางทีก็เข้านานเกิน ครับ แหลกแหลกแหลก ผมจะออกของเลยนะครับ สู้กับบอทหน่อยก็ละกัน แหลกไม่น้อยนี่ ดูครับ skill แรก กดให้บอทอยู่มันทำยังไงครับ ครับไม่ใช่ปั๊บ อ่า ดูครับ skill แรก ได้ได้คลิกก่อนแป๊บนึง ดูครับ skill แรก อย่างเท่ ดูฟันปกติ ก็ มันจะมีอะไรออกมาไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วปิด cooldown เอ้ยโอ้กดผิดโทษที cooldown ปิดคลิปมันทำยังไงครับ ไม่ใช่ เอาปิดคลิปปิดไม่เป็น อาดู skill แรกหน่อยนะครับ พอเราเจอต่อไปปั๊บ เฮ้ยพอเราปาไปดิ อ๋อเรามังกรมาทำไมเนี่ย เป็นจะตกยาก ผมรีวิวผมจะปรับภาพสุดนะครับผมไม่ ภาพปากมันจะไม่สมจริง เราดู skill ใหม่ ดูกับคลิปก็ได้ครับ ฟันธรรมดาพุ่งไปฟันแบบนี้ skill สองปั๊บ ปั๊บ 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 ยินฟรีโคตรเท่ครับ บอกเลยครับต้องมี skin นี้ต้องมี ก็ยังว่าของมันต้องมีอ่ะอืม ผมผมดู ulti ก่อนครับดู ulti ปัง ดูครับ โคตรจ้าบ เอาผมต่อไปผมจะลองไปสู้กับบอทดู ผมจะลองสู้ดูนะครับ ดูครับว่าผมจะสู้ได้ไหม ถ้าใครอยากเล่นด้วยหรือ อยากอะไรก็ แอดเพื่อนมาได้นะครับผมรับตลอด frame rate ตกเกินบางที ดูครับ แบบรวมๆก็ ออกมาครับออกมาครับคุณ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 ออกมาครับ คุณออกมาครับคุณออกมาครับ เออ ก็ประมาณนี้ ผมแบบโคตรสวยสำหรับ skin ฟรีโคตรสวย skin โคตรสวย สวยเกิน skin ฟรีบางทีครับ ว่ามันสวยแบบ สวยโคตรสวยอะ ผมแนะนำให้หาไปแลกแลกโค้ดกับเพื่อนครับในฟีดก็ได้ โค้ดหาคนแรกก็ได้ครับ มันจะได้ใบไวกว่าที่เขาแจก login เอา ผมแนะนำแบบนี้มากกว่าครับ ผมจะให้ดู skill หนึ่ง ปาไป ปั๊บ ดอกเห็ดครับดอกเห็ดขึ้นเต็ม ดอกเห็ดเก็บดอกเห็ดครับ skill สองครับ ครับฟัน ฟันครับ ชา โคตรเท่ครับบอกเลย เดี๋ยวได้ให้ดูดนตรีหน่อยครับ ดูครับดูครับ ปั๊บ ดูครับ ตัวมันจะเป็นสีแดงส้มๆ แล้วมีอะไรข้างบนหัวไม่รู้ครับ ว่ามันโคตรเท่ เดี๋ยวผมจะไปเล่นกับคนอื่นให้ดูนะครับ เอ้า ชนะแล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย งงนะ งงนะ คลิปนี้ขอยาวสักสิบถึงสิบห้านาทีก็แล้วกันนะครับ ภาพสูงไม่ได้ครับ มันมันแหลก ผมจะเล่นโหมดสามสาม ให้ดูก่อนนะครับว่า วิธีการเล่น Florentino ใช่ครับผม ผมจะมาสาธิตการเล่น Florentino แบบถูกต้อง และการออกของแบบถูกต้องครับ มาแล้ว ผมไม่อยากจะโม้เลยผมเล่นโหดเกิน ก็รอดูนะครับ เฮ้ยกลัวเขาแยกมาโทษที สกินโคตรเท่ สกินฟรีก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ผมมีตัวไฮยาเตะ รอเลียดรออะไรไม่รู้ครับ แล้วก็ตัว โซแมน เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้ครับลืมแล้วซีวงซีเว่นอะไรไม่รู้ นี่นะครับเซตของ ใครจะออกตามก็ประมาณนี้เลย ไม่ได้กรอบใครนะครับ ดูดูครับ ไม่ได้กรอบใคร แล้วก็ใช้รูปผมจะก็เป็นของบัตเตอร์ไฟนะครับ แล้วทำไมหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ครับ ใครอยากไปเล่นตามก็ได้หมด เพราะมันโหดอยู่แล้วก็เปิดเผยไปซะ คลิปนี้ผมขอไม่ตัดต่อนะครับ เหนื่อยเกิน โทษที เสร็จผมจะไปหากินขนมละหิวแล้วตอนนี้หิวละ ทีมฝ่ายตรงข้ามมีมูลาดยอนแล้วก็ลอเลียนรออะไรครับไม่รู้ อ่านไม่ออก ผมมาแบกนะครับ ไม่ได้มาแจก คอยดูเอากันละกัน ที่แรกผมจะออกไปนอนรองเท้านะครับ อ๋อ เอาสกิลผิด ผมต้องอัพสองนำนะครับ แต่อัพหนึ่งนำ อุ้ย ยังครับมันเบ้า โอ้ย ได้ได้ ได้ ขอบัฟ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เฟรมเรทมันตกจัดๆเลยตอนเนี้ยเป็นไรเนี่ย ถ้าบวกไม่ได้ครับ ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โห ตันปั๊บ เอาเลยครับ โอ้ เฮ้ย เจ็บ โอ้ แตก โอ้ เอาใหม่ครับ โทษที ได้ได้จะจะจะเอาจะไม่ได้ มันลนอีกเพื่อนเอ้ย ครับ ขอ โอ้โห ได้ต่อจริง ต่อจริง โอ้ มันสู้ไม่ได้เลย ถ้าเล่นกากก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ขอของครบ รอดูก็แล้วกันเพื่อน โอ้โห คลิปยาวแล้ว ต้องชนะคนละกัน ไม่งั้นก็แพ้ก็ได้ ไม่เป็นไร ที่แพ้ผมผมไม่ได้เอาจริงนะครับ โทษที โอ้โห เหมือน เหมือนป่าบ้านตัวเองอ่ะ บอกให้แหละ มันแหลก ได้ โอ้ กูจะแตกแล้วเพื่อนเอ้ย กูทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อนเอ้ย แพ้ครับ การเล่นเล่น Florentino โอ้ย สวยเพื่อน สวย ชัดแดวชัดแดวกำลังไปเพื่อน ย้อนตายแล้วผมได้หมด บอกเท่านี้นะครับ ปั๊บ โอ้ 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 อ่า เราสู้ครับสู้ฝีมือครับเราต้องสู้สู่ฝีมือ โอ้ยอมซ่า คำนะ ขอจากตัว โอ้มันแหลกโอ้ไม่ได้อ้างนะไม่ได้อ้าง แล้วนะครับเกมนี้ก็แพ้ไปแล้วไม่ต้องสืบ สำหรับคำรีวิวในวันนี้ก็ สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ